เรียนตรงๆกับท่านประธานครับมีนโยบายเรื่องสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาผมชอบนะนโยบายที่ท่านเขียนชัดเจนเอาประชาชนเป็นตัวตั้งอธิปไตยและเขตแดนเป็นตัวรองสุดท้ายการแก้ไขปัญหาเป็นการทูตเชิงรุกและการปกป้องประเทศไทยด้วยความเข้มแข็ง บราโวท่านประธานสุดยอดการทำนโยบายนี้สุดยอดแต่ท่านตกไม้ตายตรงอยู่ดีท่านไปบอกว่าต้องทำประชามติในเรื่องจะทำ MOU บันทึกความเข้าใจท่านทำไปได้อย่างไรท่านคิดได้อย่างไร MOU จัดทำโดยฝ่ายบริหารแต่ท่านผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนไปจัดทำประชามติ MOU 42 43 สุดท้ายความรับผิดชอบของท่านแต่ท่านบอกว่าไปทำประชามติถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆการทำประชามติจะมีทั้งหมด4ใบด้วยกันเลือกตั้งก็2ใบไปละแถมจะมีประชามติเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแถมจะมีประชามติเรื่องการยกเลิก MOU อีกหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านอยู่ที่ไหนท่านมีความกล้าหาญมากน้อยขนาดไหนรัฐบาลชุดนี้ในการที่จะบอกว่าการแก้ไข MOU เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารถ้า MOU มันไม่ดีพอมันล้าสมัยท่านปรับปรุง MOU เสีย MOU 43 44 รับไม่ได้กับอย่าไปรับท่านเสนอ MOU 68 ให้เกิดขึ้นก่อนที่พวกท่านจะยุบสภาก่อนที่พวกท่านจะหมดอำนาจไปท่านต้องรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารไม่ใช่หน้าที่ของพี่น้องประชาชนหากท่านยึดมั่นในคำสัตย์ของท่านที่ให้ไว้ในนโยบายรัฐบาลของท่านในวันนี้ที่ท่านแถลงออกมาและท่านนำข้อเสนอต่างๆของพวกเราที่เสนอต่อไปสิ่งต่างๆเหล่านี้คำสัตย์ต่างๆนี้จะเป็นเกราะคุ้มกันตัวท่านเองในการที่จะท่านทำงานการเมืองต่อไปได้ในอนาคตแต่หากท่านไม่สามารถยึดมั่นคำสัตย์ของท่านได้แล้วท่านตระบัดสัตย์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไอ้เกราะคุ้มกันต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงของท่านทางด้านการเมืองต่อไปและผมในฐานะฝ่ายค้านอิสระและฝ่ายค้านเป็นกลางและบริสุทธิ์ผมก็พร้อมจะหยิบดาบนั้นมาทิ่มแทงท่านในด้านการเมืองด้วยกันครับ พูดตรงๆผมคือฝ่ายค้านบริสุทธิ์ฝ่ายค้านที่พูดตรงไปตรงมา ผมไม่ใช่ฝ่ายค้าน ที่อกหัก และผมก็ไม่ใช่ฝ่ายค้านที่ไปเซ็นสัญญากับใครในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ท่านจะบอกว่าคำพูดผมเป็นความจริงผมบอกท่านตั้งแต่วันแรก ที่ผมเข้าไปแสดงความยินดีกับท่านว่าผมจะเป็นฝ่ายค้านจะช่วยท่านทำหน้าที่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ในฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบและเสนอเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆผ่านเป็นการเป็นฝ่ายค้าน ท่านประธานครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าก่อนอื่นต้องขอชื่นชม ในตัวนโยบาย5หมวด15ข้อ สั้นกระชับ แต่เพราะอาจจะเป็นเพราะเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่ท่านมีอยู่4เดือน เพราะฉะนั้นแต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอชื่นชมครับเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ2ครั้งที่ผ่านมารัฐบาล2รัฐบาลที่ผ่านมาผมไม่เห็นครับการให้ความสำคัญกับเรื่องการต่างประเทศหรือการทูตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของรัฐบาล2ชุดที่ผ่านมาและโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ได้เขียนอยู่ในนโยบายครั้งนี้ ชัดเจน แต่ยังไงก็ตามท่านประธานครับนโยบายทั้ง5หมวดและ15ข้อนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่า มันยังหายและขาดไปอยู่กับเรื่องนโยบายที่จำเป็นเร่งด่วนของประเทศของเรา2หาย3ขาด หายแรกก็ท่านประธาน เรื่องเกี่ยวข้องกับมลพิษข้ามแดน ท่านประธานถ้าท่านประธานดูจริงๆตัวนโยบายทั้ง5หมวดและ15ข้อนี้เราจะสามารถจัดทำเป็นก้อนได้3ก้อนก้อนแรกสิ่งจำเป็นเร่งด่วนเศรษฐกิจความมั่นคงสังคมสิ่งแวดล้อม ก้อนที่2การเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนประเทศของเราในการต่อสู้ต่อไปเพื่อจะพัฒนาประเทศเราก้อนสุดท้ายจะเป็นก้อนเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนการทำให้เสถียรภาพต่างๆที่เกิดขึ้นและรวมถึงสภาพแวดล้อมท่านประธานถ้าเราทำเรื่องการวิเคราะห์เนื้อหาหรือ content analysis เราจะเห็นว่านโยบายทั้ง5หมวดและ15ข้อนี้รัฐบาลชุดนี้ความสำคัญกับเรื่องสภาพแวดล้อมภัยพิบัติต่างๆนานา แต่ทำไมไม่มองเห็นในเรื่องเกี่ยวกับมลพิษข้ามแดน ไม่ทำไม่เท่าไหร่ ถ้าท่านสามารถวางนโยบายได้จริงๆในนโยบายของท่านของรัฐบาลชุดนี้ท่านจะต้องบอกว่าจะต้องมีการเยียวยาบำบัดพื้นที่การเกษตรต่างๆที่รับผลกระทบ ท่านจะต้องไม่นำแร่ต่างๆที่เข้ามาจากประเทศเมียนมา เพื่อเป็นการแซงชั่นว่าเราไม่ยอมเราไม่ทำ แล้วเราจะต้องหาประปาน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอันนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญเร่งด่วนที่ไม่ได้เขียนลงไปในนโยบายของท่าน อันนี้เป็นการที่ หายไปอันแรกนโยบายข้อที่2ครับท่านประธาน เรื่องเกี่ยวกับประเทศเมียนมา เรียนตรงๆท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านเสียศักดิ์ต้องขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านท่านเน้นจริงๆสมัยก่อนท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านในความสำคัญเรื่องเกี่ยวเมียนมา แต่ทำไมที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยจากประเทศเพื่อนบ้าน เราถึงมองไม่เห็นเขาจะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในเดือนธันวาคมปีนี้ที่จะมาถึง ถ้าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นว่าไม่มีประชาคมโลกรองรับในผลการเลือกตั้งประเทศเมียนมาอะไรจะเกิดขึ้น การประท้วงต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาผู้ลี้ภัยที่เข้ามากระทบในประเทศไทยผู้พลัดถิ่นที่เข้ามาในประเทศไทยแรงงานต่างๆที่จะขาดหายไปทำไมท่านถึงไม่จัดทำเป็นนโยบายเร่งด่วนของท่าน ในนโยบายชุดนี้ที่นำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูล ท่านขายไปในเรื่องนี้ อันนี้น่าเสียดายจริงๆหายที่อันนี้เป็นต่อไปเป็นขาดที่หนึ่งขาดที่หนึ่งก็เหมือนกับว่ามีแต่ไม่พอ เรียนตรงๆกับท่านประธานครับมีนโยบายเรื่องประเทศบริเวณสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาผมชอบนะนโยบายที่ท่านเขียนชัดเจนเอาประชาชนเป็นตัวตั้งอธิปไตยและเขตแดนเป็นตัวรองสุดท้ายการแก้ไขปัญหาเป็นการทูตเชิงรุกและการปกป้องประเทศไทยด้วยความเข้มแข็ง บราโวท่านประธานสุดยอดการทำนโยบายนี้สุดยอดแต่ท่านตกไม้ตายตรงอยู่ดีท่านไปบอกว่าต้องทำประชามติในเรื่องจัดทำ MOU บันทึกความเข้าใจ ท่านทำไปได้อย่างไร ท่านคิดได้อย่างไร MOU จัดทำโดยฝ่ายบริหารแต่ท่านผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนไปจัดทำประชามติ MOU 42 43 สุดท้ายความรับผิดชอบของท่านแต่ท่านบอกว่าไปส่งไปทำประชามติ ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆการทำประชามติจะมีทั้งหมด4ใบด้วยกัน เลือกตั้งก็2ใบไปละแถมจะมีประชามติเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแถมจะมีประชามติเรื่องการยกเลิก MOU อีก หน้าที่ความรับผิดชอบของท่านอยู่ที่ไหนท่านมีความกล้าหาญมากน้อยขนาดไหนรัฐบาลชุดนี้ ในการที่จะบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญการแก้ไข MOU เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร ถ้า MOU มันไม่ดีพอ มันล้าสมัยท่านปรับปรุง MOU เสีย MOU 4344 รับไม่ได้กับอย่าไปรับท่านเสนอ MOU 68 ให้เกิดขึ้นก่อนที่พวกท่านจะยุบสภาก่อนที่พวกท่านจะหมดอำนาจไปท่านต้องรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารไม่ใช่หน้าที่ของพี่น้องประชาชน ทำไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ท่านได้ทำให้หายไป ข้อที่4เร่งแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานต้องเรียนตรงๆผมจะอ่านให้ท่านฟัง ด้านความมั่นคงข้อที่7เร่งแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรัฐบาลจะเร่งรัดปรับแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในด้านการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคู่ขนานไปกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน เชื่อผมว่าท่านประธาน ถ้าท่านประธานเป็นคนที่ทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พอผมอ่านเสร็จผมโยนทิ้งเลย ท่านไม่ทำอะไรเลย ถ้าท่านจะทำอย่างนี้ท่านอย่าทำเรื่องพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านดูความผิดพลาดของรัฐบาล2ชุดที่ผ่านมาว่าเขาทำอะไรไปบ้างในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ปัตตานี ทำอะไรบ้างไหม ไม่ทำ นี่แหละคือความผิดพลาด เวลา4เดือนที่ท่านสามารถอยู่ในอำนาจได้ท่านจำเป็นต้องวางโรดแมพให้ได้อันแรกเนี่ยที่ผมขอเสนอ ก็คือเรื่องโต๊ะเจรจา ท่านจำเป็นครับต้องจัดคณะพูดคุยของฝั่งไทย ทำไมท่านถึงไม่ยอมทำรัฐบาล2ชุดที่ผิดพลาดเข้าไป ก็ช่างเขาท่านมาใหม่ท่านจำเป็นต้องมีการจัดตั้งคณะพูดคุยของท่านเจรจาสันติภาพกับฝ่ายคู่เจรจาหรือฝ่าย BRN ท่านทำให้ได้เสียใน4เดือนนี้ท่านยังมีเวลาใส่เข้าไปในนโยบายของท่าน และรวมถึงการ list คดีอาญาต่างๆในเรื่องความมั่นคง ท่านจำเป็นต้อง list ออกมา ผู้คนที่โดนคดีต่างๆโดยเฉพาะคดีความมั่นคงมีเป็นร้อย ท่าน list ออกมาให้กรมนเป็นคน list กรณีที่เขาโดนคดีออกมาอันนี้แหละที่ท่านจะทำได้ท่านจะต้องสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้กลับคืนมา แต่เรื่องอื่นๆรัฐบาลของท่านคงไม่มีเวลาเพียงพอท่านปล่อยให้รัฐบาลชุดหน้าเขาเป็นคนทำสองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเจรจาพูดคุยสันติภาพ ท่านต้องผลักดัน ท่านต้องมีคณะพูดคุยของรัฐบาลไทยต้องเริ่มต้นโต๊ะพูดคุยต้องมี ท่านเอาคดีต่างๆที่ไม่เป็นธรรมออกมาวางให้ได้กรมนคุณมีหน้าที่ในการทำงานท่านจะต้อง list ออกมาให้ได้ อันนี้เรื่องสำคัญท่านประธาน เรื่องสุดท้าย คอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติ ผมไม่เห็นนะ ที่ท่านจะพูดให้ชัดเจนท่านพูดในข้อ 9 เรื่องรักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัดและคนที่ละเว้นการบังคับใช้กฎหมายในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องการปราบปรามยาเสพติดและรวมถึงอาชญากรรมข้ามชาติเท่านั้นแหละ เสียใจและเสียดายว่าท่านมีเวลาแค่4 เดือนท่านควรจะวางมาตรการต่างๆของท่านให้ชัดเจน ท่านอนุทินชาญวีรกูลสมัยนั้นที่ท่านไปปิดสวิตช์ ที่ให้ไฟฟ้าไปใส่ที่ประเทศเมียนมาที่เกิดขึ้นตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านจัดทำในการกดสวิตช์ปิดและเป็นยังไงณปัจจุบันนี้ในฝั่งเมียนมาชเวโกโกเคเคพาร์คพญาตองซูตอนนี้ใหญ่โตมโหระทึกไม่ต้องมีไฟฟ้าจากประเทศไทยแต่สามารถที่มีไฟฟ้าของเขาเองได้ ดีใจหรือไม่ ฝั่งกัมพูชาใหญ่โตมากมายพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ต่างๆเยอะแยะมากมายท่านจะทำอย่างไรในการจัดการตรงนี้ท่านต้องมีแนวทางนโยบายท่านไม่พูดถึงเลย อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ท่านควรจะทำเรื่องการตรวจสอบเม็ดเงินต่างๆที่มันมีการเดินทางเข้ามาผ่านประเทศไทย การแก้ไขปัญหาขบวนการนำพาการค้ามนุษย์ต่างๆที่ท่านจำเป็นต้องจัดการมาตรการต่างๆท่านต้องทำให้ได้ อันนี้เป็นข้อเสนอของผมทั้งหมด5ข้อที่ท่านหายและขาดไปทั้งหมด5ข้อในเรื่องนโยบายของท่านท่านประธานครับสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานตรงๆว่า หากท่านยึดมั่นในคำสัตย์ของท่านที่ให้ไว้ในนโยบายรัฐบาลของท่านในวันนี้ที่ท่านแถลงออกมา และท่านนำข้อเสนอต่างๆของพวกเราที่เสนอต่อไปที่ท่านทำสิ่งต่างๆเหล่านี้คำสัตย์ต่างๆนี้จะเป็นเกราะคุ้มกันตัวท่านเองในการที่จะท่านทำงานการเมืองต่อไปได้ในอนาคต แต่หากท่านไม่สามารถยึดมั่นคำสัตย์ของท่านได้แล้วท่านตระบัดสัตย์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไอ้เกราะคุ้มกันต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงของท่านทางด้านการเมืองต่อไปและผมในฐานะฝ่ายค้านอิสระและฝ่ายค้านเป็นกลางและบริสุทธิ์ผมก็พร้อมจะหยิบดาบนั้นมาทิ่มแทงท่านในด้านการเมืองด้วยกันผมครับท่านประธาน